สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาต้อนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นของแอดพัดกับแอดลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีข่าวมาบอกมาแจ้งมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 9 ปี 64 แอดพัดขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มค่ะ ชุดเต็มชุด 18 หาง ชุดเต็มล่าง 18 หางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดล่างสุดนะคะ สองฝั่งนี่เป็นสูตร 1 กับสูตร 2 ของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ซ้ายกับขวา สำหรับงวดนี้เลขบ่ชนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขบ่ชนกัน งวดที่แล้วเลขมันชน 75 กับ 76 เนาะค่ะ มันก็เข้าบนไป 75 แต่ว่าเลขชุด 79 เพิ่นก็เข้าอยู่ล่างนะคะพี่น้องค่ะ เข้าชุดฝั่งขวาเนาะค่ะ ชุดซ้ายกับ 10 ชุดซ้ายเก้าหาง ชุดขวาก็เก้าหาง มันบ่ชนกันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะทำตัวเด่นมาให้ ชุดเน้นๆ ตัวเด่นๆ ที่แต้มสีไปสีเขียวๆ นี่เด้อค่ะ เพิ่นให้มาสามหางเน้นๆ แล้วก็มีตัวกัน ตัวรองตัวกันให้ค่ะพี่น้องค่ะ เด่นล่างของเพิ่นวิ่ง 0 กับ 1 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 0 กับ 1 นี่ เพิ่นบอกว่า 1 นี่สิมาหลายกว่า 0 ก็เลยเป็นตัวเน้น 71 21 กับ 81 ค่ะ ตัวรองก็ 20 03 กับ 94 ตัวกันนี่ก็ 93 83 73 27 แล้วก็ 28 ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชุดของแอดพัดนี่ ชุดเต็มมันบ่ชนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยตัดมาให้ตัวเน้นๆ ต่อไปเป็นของแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดลือลั่นสนั่นเมืองก็ชุดหกตัวนี่ก็เข้ามาสามงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดก่อนนี่ที่ผ่านมาก็เข้า 75 งวดที่ก่อนหน้านั้นก็เข้า 50 สำหรับงวดนี้เป็นชุดหกหาง ชุดสามหางของเพิ่นหลุด เพิ่นก็บ่เลยบ่ทันลงให้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ตัดเนาะค่ะ เพิ่นให้แต่ชุดเต็ม 12 72 73 13 92 แล้วก็ 93 ไปชนกันกับแอดพัดบางหนึ่งหัน 12 นะคะพี่น้องเด้อ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขทุกเลขหวยทุกหวย สำนักใดดังสำนักไหน แม่นกสิมีหลุดมีเข้ามีออก เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ฝากไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ เจ้าใดมันเด็ด เจ้าใดมันแม่นยายวันก็สรรหามาให้เบิ่งมาให้ชม เอามาให้ พี่น้องได้เบิ่งก่อนหมู่ก่อนพวกค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะ อันนี้เป็นงวดชุดที่ผ่านมาเด้อค่ะเอามาให้เบิ่ง โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1นะคะ